กราบสวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พี่ๆพบกับดวงใจพระเครื่องค่ะพี่ๆนะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องค่ะ ใน อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าค่ะพี่ๆนะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องใน อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าค่ะ วันนี้มีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะคะพี่ๆนะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆเนาะ หลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะ พระช่องน้องค่ะพี่ๆเป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมค่ะพี่ๆเนาะชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงค่ะพี่ๆติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆนะ ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ดวงใจพระเครื่องค่ะ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆเนาะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะพี่ๆนะ ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้นะคะ ชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงค่ะพี่ๆยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะพี่ๆนะสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆเนาะ วันนี้มีพระมาแบ่งปันพี่ๆหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆนะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะพระช่องน้องนะคะพี่ๆนะ เป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมค่ะพี่ๆเนาะปล่อยให้ในราคารายการละสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะปล่อยให้ในราคาองค์ละสี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ๆเนาะน้องให้พี่ๆในราคาสามองค์ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ๆช่องทางการติดต่อค่ะศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ดค่ะพี่ๆนะศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ดค่ะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้เลยค่ะพี่ๆนะแอดไลน์เข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะพี่ๆเนาะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมค่ะพี่ๆสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาเลยค่ะพี่ๆนะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะพี่ๆนะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ๆเนาะถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆท่านไหนที่พร้อมโอนนะคะพี่ๆนะสะดวกโอนน้องยินดีจะส่งให้ฟรีค่ะพี่ๆเนาะน้องยินดีจะส่งให้ฟรีนะ เริ่มที่รายการแรกกันเลยดีกว่าค่ะพี่ๆนะ รายการแรกเริ่มเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆเดี๋ยว รายการแรกเริ่มเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะด้านหน้าค่ะเลี่ยมกรอบให้อย่างดีค่ะพี่ๆเนาะรายการนี้เลี่ยมกรอบอย่างดีค่ะด้านหลังค่ะ ราคาสี่ร้อยบาทเท่ากันทุกรายการเลยค่ะพี่ๆเนาะสี่ร้อยบาทเท่ากันทุกรายการเลยนะคะ ต่อไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่สองเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยค่ะ พระสมเด็จเกศชัยโยค่ะพี่ๆนะหกชั้นค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงค่ะพี่ๆติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆนะ ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆ ต่อไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่สามค่ะ หลวงพ่อสุดค่ะพี่ๆนะ พระครูสมุทรธรรมสุนทรค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ ชอบยังไงสนใจยังไง ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆนะ ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆนะ ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นพระอุปชาเกิดค่ะพี่ๆนะ พระอุปชาเกิดวัดสะพานค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ พระอุปชาเกิดวัดสะพานค่ะพี่ๆนะ ชอบถูกใจยังไงค่ะ สนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะพี่ๆนะ ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้นะคะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆเนาะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ต่อไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่ห้าค่ะ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆเนาะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลค่ะพี่ๆนะ หลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆ พระครูวิสัยโสพลหลวงปู่ทิมค่ะ รายการถัดไปค่ะพี่ๆนะรายการถัดไปรายการที่หกค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะพี่ๆนะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้นะคะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆเนาะดวงใจพระเครื่องนะคะพี่ๆนะยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่ๆมีแปะทองด้วยนะคะพี่ๆนะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงค่ะพี่ๆติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆเนาะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะ ถัดไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่แปดค่ะ พระสมเด็จรายการที่แปดเนื้อหามวลสารอย่างนี้เลยค่ะพี่ๆนะเนื้อหามวลสารนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ถัดไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆรายการถัดไปรายการที่เก้าค่ะ พระสมเด็จรายการที่เก้าค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปรายการถัดไปค่ะพี่พี่ รายการที่สิบค่ะพี่พี่นะรายการที่สิบนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงค่ะพี่พี่ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่พี่นะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่พี่นะพระสมเด็จรายการที่สิบเอ็ดค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่พี่นะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปรายการถัดไปค่ะพี่พี่รายการที่สิบสองค่ะพี่พี่นะพระสมเด็จรายการที่สิบสองค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่พี่นะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปรายการถัดไปค่ะพี่พี่รายการที่สิบสามค่ะ พระสมเด็จรายการที่สิบสามค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ เนื้อหามวลสารนะคะพี่พี่นะอย่างนี้เลยนะคะเผื่อชอบถูกใจยังไงค่ะ ถ้ากล้องไม่ชัดหรือยังไงนะคะพี่พี่นะทักไปขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ค่ะพี่พี่เนาะทักไปขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะยังไม่ปิดยังไม่ว่ากันค่ะพี่พี่นะไม่ปิดไม่ว่ากันนะคะ ทักไปขอดูให้มั่นใจให้แน่ใจได้ค่ะหรือว่าถ้าพี่พี่ ไม่อยากเสียเวลาดูค่ะพี่พี่นะปิดเลยน้องก็ยินดีปิดให้นะคะพี่พี่นะน้องก็ยินดีส่งของให้นะคะ ปลายทางหรือว่าโอนนะคะพี่พี่นะแล้วแต่พี่พี่สะดวกเลยนะคะนะคะพี่พี่นะ ต่อไปค่ะพี่พี่รายการถัดไปค่ะรายการที่สิบห้าค่ะ เป็นพระสมเด็จรายการสุดท้ายค่ะพี่พี่เนาะพระสมเด็จรายการนี้รายการสุดท้ายค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่สิบหกค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆนะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ รายการที่สิบเจ็ดเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงค่ะพี่ๆติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ <coughs> ได้เลยนะคะพี่ๆนะ หลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อเดิมค่ะ รายการที่สิบแปดค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะฐานค่ะ ต่อไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่สิบเก้าค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ด้านข้างค่ะ รายการถัดไปรายการที่ยี่สิบค่ะพี่ๆนะพระสมอ๋อขออภัยค่ะ หลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อเงินรายการที่ยี่สิบค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะฐานค่ะพี่ๆถัดไปเลยค่ะพี่ๆเนาะหลวงพ่อเจียมค่ะพี่ๆนะรายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นหลวงพ่อเจียมค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อเจียมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ สวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่ๆนะชอบยังไงสนใจยังไงค่ะพี่ๆติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆเนาะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ หลวงพ่อเจียมจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่ๆต่อไปรายการถัดไปเลยค่ะพี่ๆเนาะรายการนี้เป็นหลวงปู่ศรีอายุยืนค่ะพี่ๆนะหลวงปู่ศรีอายุยืนค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆเนาะรายการที่ยี่สิบสามค่ะ หลวงพ่อโตค่ะพี่ๆนะ สมเด็จพระพุทธาจารย์ค่ะพี่ๆหลวงพ่อโตค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ วัดใหม่บางขุนพรหมค่ะพี่ๆนะวัดใหม่บางขุนพรหมค่ะ สองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะพี่ๆเนาะพศสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ หลวงพ่อทองมาค่ะพี่ๆนะรายการนี้เป็นหลวงพ่อทองมาค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงพ่อทองมาวัดสว่างท่าสีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อทองมาวัดสว่างท่าสีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ สองห้าหนึ่งแปดค่ะพี่ๆนะพศสองห้าหนึ่งแปดนะคะสวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่ๆเนาะพระช่องน้องทุกรูปทุกรายการนะคะปล่อยให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อนะคะศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ดค่ะพี่ๆเนาะ ก่อนจบค่ะพี่ๆศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ดค่ะพี่ๆเนาะต่อไปรายการถัดไปเลยค่ะพี่ๆหลวงปู่อินค่ะพี่ๆนะหลวงปู่อินเสาห้าเหรียญปลอดภัยค่ะพี่ๆเขียนหลวงปู่อินเสาห้าเหรียญปลอดภัยค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะวัดไทรงามค่ะพี่ๆนะวัดไทรงามใต้ค่ะอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรค่ะพี่ๆสมเด็จพระพุทธาจารย์หลวงพ่อโตค่ะพี่ๆนะ ต่อไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นหลวงพ่อแก้วค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อแก้วเกสาโลหนึ่งเก้าค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะหลวงพ่อแก้วเกสาโลค่ะพี่ๆนะ ต่อไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆพระครูลุงค่ะพี่ๆนะพระครูลุงวัดท่ากระบือค่ะ พระครูลุงวัดท่ากระบือค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะสองสี่แปดสี่ค่ะพี่พี่เนาะสองสี่แปดสี่ค่ะด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นพระครูลุงวัดท่ากระบือค่ะ รายการถัดไปรายการที่ยี่สิบแปดค่ะพี่พี่นะเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่พี่เนาะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะพี่พี่นะพระครูวิสัยโสพลค่ะพี่พี่ด้านหน้าค่ะ ถัดไปรายการถัดไปเลยค่ะพี่พี่นะเป็นพระพุทธโสธรค่ะพี่พี่เนาะรายการนี้เป็นพระพุทธโสธรค่ะด้านข้างค่ะ ค่ะพี่ๆนะสำหรับวันนี้นะคะน้องก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะคะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆนะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะ พระเช่าน้องค่ะพี่ๆเป็นพระเหมาพระบานเป็นพระเช่าเหมารวมค่ะพี่ๆนะชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงค่ะพี่ๆติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆเนาะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะดวงใจพระเครื่องค่ะพี่ๆยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆนะยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะพี่ๆนะถ้าพูดผิดพลาดไปประการใดต้องกราบขออภัยด้วยค่ะพี่ๆเนาะถ้าพูดผิดพลาดไปประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะคะวันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะพี่ๆนะกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะกราบสวัสดีค่ะ